อย่าน,นี้เลยเหรอลูกเหรอพี่ปุย๋ยสาธุอย่างนี้อย่างนี้ทำใหม่ทีทำใหม่จีลูกเอาใหม่ไปปุ๋ยพี่ปุ๋ยทำยังไงสาธุแล้วก็ลุกหน้าย,ยัางไงอ๋อพี่ปุ๋ยสาธุอะอย่างน,น,นี้โอเคถูกต้องลูกป๊ะป๊าบอกว่าอะไรนะไม่รักน้องเลี้วอะไรนะเล <c oughs> ี้ยวขวา ข้าวขวาตรงรถออกอน้ำแข็งรถน้ำแข็งนี่ถ้าพูไม่ไปนอกป้าจะให้มาเรียนนี่ไปเที่ยวเด็กนิสัยไม่ดีเรียนนังขาดไปโไปมดีอยู่ในป่า ใชนาจะออกไปได้จะขึ้นไปอีกเป็นร้อยกิโล